สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพลทหารด้วยนะครับ ผมนายพล RuBisCo วันนี้เรามาเยือนใน map อะไรเนี่ย น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ map นี้อย่าไปกลัวครับ เราสู้ได้แน่นอน เพราะว่ามีผมนายพล RuBisCo ไม่เลี้ยวล่ะ เฮ้ย เลี้ยวก่อน เออมัวแต่มัวแต่พูดครับ โทษที โทษที <laughs> โอเคครับ เขาต้องโผล่บางนี้ จากความชำนาญและประสบการณ์การเป็นนั่นไง Destroyer นะครับ เขาต้องโผล่มาแน่นอน ผมจอด เล็ง ยิง ยิงดิ ไม่ยิงอ่ะ โอ้โห น้องชาย พี่ตายสิ โอ้โห ทำไมไม่ยิงวะ หรือผมยิงไปแล้ว โห ดูดูนะครับ ดูนะครับ อือหือ อย่างนี้ผมก็ตายสิครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ผมจะเป็นตัวที่เรียกว่า ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนี่วะ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ Destroyer Destroyer เออ คือผมจะแง้นแง้นแง้นสายแง้นนะ ผมเป็นนายพลสายแง้น ไปครับ ไปครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการ โดนยิงแถวนี้ <laughs> ผมก็จะบุกตรงนี้แหละ เพราะผม ผมแค้นอ่ะ ผมแค้น ไอ้มันพูดเดียวกันไม่ใช่เหรอ ทำไมตรงนี้มันไม่มีหัว อ๋อ มันคันเดียวกับ มันคันเดียวเหมือนผม อ๋อ ก็ว่า น้องชายอย่าขวางพี่ น้องชาย น้องชายอย่าขวางพี่ ฮิตนะ ฮิตนะ โอเคผมก็ โอ้ เพื่อนจัดการไปแล้ว ก็ว่าทำไมมันไม่มีหัวคันนี้ คันนี้มันคันเดียวกับผม โอเค ข้างหน้าผมรู้สึกจะมีคน โดนทำลายไปแล้ว โดนทำลายไปแล้ว ผมจะไปคันหนึ่งในแมป เลี้ยวมาเจอแน่นอน นี่ไง ผมเล็งเผื่อเลย ผมเล็งเผื่อเลย ต้องโผล่นะ ต้องโผล่ อ้าวตายแล้วล่ะ ว่าทำไมคนจีนเขาเล่นเก่งจัง ให้ผมได้เฉิดฉายบ้างพี่ชาย พี่ชายก็ไม่ไม่แบ่งเลยอะ เลี้ยวมาคือเจอ เลี้ยวมาคือเจอ โอ้ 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 my โอ้ my god <laughs> ใช่ เลี้ยวมาคือเจอจริง เขาเจอผมว่าผมไม่เจอเขา ผมคันสุดท้ายแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ คันนี้คือไม้ตายของเรา คือผมยังไม่ได้ยิงใครเลย เขาเข้า B side แล้วนะ เอ้ย C side C point C point โทษทีครับ ติดคำว่า side กันมากไปไหน หุ้ย ผมจะได้เป็นเครื่องบินแล้ว ผมขออนุญาต เป็นนักรบฟ้า รถถังลอยฟ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ไม่มีเพื่อน ไม่มีแบบศัตรูอะที่เป็นแบบจะเล่นเครื่องบินด้วยกัน ทำไมผมก็แค่อยากเล่นเครื่องบินอะ อ้าว shit อ้าว shit ชิดซ้ายหน่อยพี่ อึบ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 รถถังลำบากจังเนี่ย แต่มันเลี้ยวมันเลี้ยวเท่ดีนะ โอเค ผมกำลังเข้านะครับ ผมกำลังเข้านะ อย่าไปกลัวนะทุกคน อย่าไปกลัวครับ เรายิงเอาชัยเอาเลิกเอาชัยก่อน โอเค โอเคนะ เหมือนเพื่อนจะจัดการตรงนี้ไปละ เครื่องบินสินะ เครื่องบินสินะ เฮ้ย โอ้โห ผมกดไม่ทันมัวแต่ดู มัวแต่ล็อกมัวแต่ล็อก ข้างหน้าผมมีแน่นอน
We've captured most of the strategic zones.
ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครเลยเหรอตรงนี้ เกิดกันมาหน่อย เกิดกันมาหน่อย เกิดกันมาหน่อยทุกคน สวัสดีจ้า หลังแตกนะ หลังแตก อยู่ไหนเอ่ย โอ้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 ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ผมต้องขยับหน่อย ต้องขยับหน่อย โอ้โห เพื่อนเราก็โหดเกิน สวัสดีจ้า ชนะแบบสวยๆ เพราะว่าผมมารอบหลังเขา <laughs> อย่างน้อยผมก็จัดการได้ตั้งสองคน โอเคครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย